อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะอะติมมุลฮัจญะวัลอุมเราะตะลิลลาห์ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่าน เป็นสำคัญสำหรับดูยูฟุรเราะห์มาน อาคันตุกะหรือแขกรับเชิญเพื่อเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับจริงๆแล้วในช่วงนี้มีผู้บำเพ็ญฮัจญ์หรือดูยูฟุรเราะห์มานได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือน ครึ่งกว่าของจำนวนทั้งหมดที่ประสงค์จะเดินทางไปในปีนี้ แต่ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ซึ่งก็ประมาณเกือบครึ่งของจำนวนผู้บำเพ็ญฮัจญ์ทั้งหมดที่จะเดินทางไปในปีนี้ หลายคนยังคงมีความสับสนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อย่างไรก็ตามในประเด็นตรงนี้ผมอยากจะได้ใช้เวลาสำหรับรายการวันนี้ได้คุยกับท่านทั้งหลายทั้งผู้ประกอบการและก็ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจไม่ถูกต้อง โดยไม่นำเอาข้อมูลหรือภูมิคุ้มกันที่เรามีต่อเรื่องของอะกีดะห์ เข้ามาสัมผัสเข้ามาอ่านความเป็นไปและความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาและอุปสรรค ที่เกิดขึ้นสำหรับการเดินทางซึ่งกำลังมีอยู่ในขณะนี้ บางครั้งบางทีอาจจะทำให้ เกิดความล้มเหลว ในเรื่องของอะกีดะห์หรืออะกีดะห์อาจ จะถูกไวรัส อันได้แก่ข่าวคราวที่สับสน ทำให้อะกีดะห์ของเราบุบสลายหรือเสียหายไปได้ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆแล้ว มันมีรายละเอียดของการเตรียมการอยู่หลายขั้นตอนด้วยกัน เริ่มกันมาตั้งแต่เรื่องของการจัดทำพาสปอร์ต ฉีดยา ใบรับรองแพทย์ตรวจสอบจากกรมศาสนาจากสำนักจุฬาราชมนตรี จากกระทรวงการต่างประเทศและมาจนกระทั่งถึงเรื่องของการกำหนดการเดินทาง ซึ่งก็อาศัยเครื่องบินการเดินทางไปกลับระหว่างประเทศไทยกับ มักกะฮ์หรือประเทศซาอุดิอาระเบีย และนอกเหนือไปจากนั้นก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขอวีซ่าจาก สถานทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย ข่าวที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ที่ค่อนข้างจะมีความสับสนสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็คือข่าวที่เกี่ยวข้องกับโควต้าสำหรับ ผู้บำเพ็ญฮัจญ์ชาวไทยปีนี้ตามที่ทราบกันอยู่ก็คือประมาณ 18,000 คน แต่ปรากฏว่ามีผู้เดินทางที่ประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้มากกว่า 18,000 ตามข่าวระบุว่าถึง 20,000 คนกว่า จากเหตุการณ์ตรงนี้แหละครับเป็นเหตุของปัญหาตัวหนึ่ง ที่ประโคมข่าวแล้วก็สร้างความสับสนว่าเมื่อครบ 18,000 แล้ว สถานทูตซาอุดิอาระเบียก็จะไม่วีซ่าให้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นตามข่าวที่เรารับทราบกันอยู่ในขณะนี้ก็มีทั้งในเรื่องของเที่ยวบิน จริงๆแล้วเที่ยวบิน SV หรือซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ไม่สามารถที่จะขนถ่ายหรือขนส่งผู้เป็นฮัจญ์ทั้งหมดของพี่น้องชาวไทยไปยังซาอุดิอาระเบียได้ทั้งหมด จากตรงนั้นเองโดยการดำเนินการของคณะอำนวยความสะดวก ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีฮัจญ์โดยปีนี้มีท่านวันนอ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอามีรุลฮัจญ์ ก็ได้ติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเสร็จ แต่เนื่องจากขั้นตอนการปฏิบัติงานของผู้ปฏิบัติเนี่ย ไม่ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนตรงนั้นในหลายประการด้วยกันอย่างเช่น ซาอุดิอาระเบียหรือ SV สายการบินซาอุดิอาระเบียไม่สามารถที่จะขนถ่ายคนทั้งหมดได้ก็เลยได้เปิดโอกาสให้สายการบินอื่น รับขนส่งผู้บำเพ็ญฮัจญ์ในปีนี้ พอเปิดโอกาสตรงนี้ก็ปรากฏว่าผู้ที่จัดบริการก็ไป จองตั๋วของสายการบินอื่น จึงเป็นเหตุทำให้สายการบินซาอุดิอาระเบียนี้ไม่มีผู้เดินทางกล่าวคืออาจจะต้องบินตัวเปล่าในบางเที่ยว ซาอุดิอาระเบียก็เลยมีความประสงค์ต้องการอยากจะให้ของตนเนี่ยเต็มซะก่อนนะครับและแน่นอนซาอุดิอาระเบียกับเอกอัครราชทูตนี้เป็นคนคนเดียวกันก็ประสานงานกันในเรื่องของการบีบในเรื่องของการวีซ่าตรงนั้นด้วย จากเหตุตรงนี้เองความสับสนจึงเกิดขึ้นหลายผู้จัดบริการต้องเสียค่าซื้อตั๋วบินถึงสองบริษัทด้วยกันเพราะไม่สามารถที่จะเดินทางได้โดยบริษัทที่ไม่ใช่ SV หรือซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ ทิ้งตรงโน้นแล้วก็มาซื้อตรงนี้พอมาซื้อตรงนี้ก็ส่งพาสปอร์ตส่งเอกสารเข้าเพื่อขอวีซ่าก็ปรากฏว่าไอ้จำนวนคน 8,000 18,000 คนที่ว่านั้น มันเกินขึ้นมาอีกแล้วครับก็เป็นเหตุทำให้เกิดความสับสนว่าจะเดินทางกันได้หรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยังค้างอยู่ อย่างไรก็ตามความพยายามของท่านวันนอของเรานะครับรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมตลอดจนกระทั่งสำนักจุฬาราชมนตรีและก็ทุกฝ่ายทุกคน ได้เข้าไปพูดไปเจรจาจนกระทั่งได้ความล่าสุดซึ่งค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับ ข่าวเป็นอย่างนี้แต่ว่าในลักษณะของการบริหารและก็การดำเนินการของฝ่ายที่จัดการและบริหารอันได้แก่ สายการบิน ตลอดจนกระทั่งสถานเอกอัครราชทูตจะดำเนินการอย่างไรหรือไม่ตามข้อตกลงหรือไม่นั้นผมอยากจะเรียนว่าในส่วนความรับผิดชอบของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการ ผู้ที่จะเดินทางไปแสวงบุญอันได้แก่ดูยูฟุรเราะห์มานตลอดจนกระทั่งผู้ที่มีความรับผิดชอบ คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองแล้วเสร็จสมบูรณ์ ท่านผู้ที่จะเดินทางก็ได้ดำเนินการในหน้าที่ของท่านแล้วเสร็จสมบูรณ์ในแง่ที่ท่านได้ไปทำพาสปอร์ตไปปลูกฝีฉีดยาไปทำทุกอย่างในส่วนแห่งความรับผิดชอบของท่าน ผู้ให้บริการก็ได้จัดการทำทุกอย่างในส่วนของความรับผิดชอบของเขา คณะอำนวยความสะดวกแก่ผู้บำเพ็ญฮัจญ์โดยมีท่านวันนอเป็นผู้ประสานงานสูงสุดอันได้แก่อามีรุลฮัจญ์ในส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบของส่วนนี้สมบูรณ์สูงสุด จากตรงนี้เองจึงได้ความว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เราทุกคนที่ประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์มีโอกาสได้เดินทางไปได้นั้นงานในหน้าที่ของเรางานในความรับผิดชอบของเราตรงนี้เราได้ปฏิบัติและก็จัดการอย่างแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วยังเหลือก็อยู่ตรงแต่เพียงในส่วนของความรับผิดชอบของซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานเอกอัครราชทูตหรือในส่วนของสายการบินตรงนั้น ก็เป็นที่น่าดีใจครับข่าวล่าสุดแจ้งว่า ทุกอย่างก็คงจะลื่นไหลไปได้วันที่ 5 เมษายนจะเป็นวันสุดท้ายที่ปิด รับการขอวีซ่า อย่างไรก็ตามแม้ว่า จำนวน 18,000 คนขณะนี้มันจะเกินไปแล้วการต่อรองก็ดูเหมือนได้ผลนั่นก็คือผู้ที่ยื่น วีซ่าภายในวันที่ 5 เนี่ยจะรับการวีซ่าเพื่อเดินทางด้วยกันทั้งนั้นก็ขอให้พระเป็นเจ้าได้ มีพระกรุณาประทานให้เจตนาอันบริสุทธิ์ใจของทุกฝ่ายทุกคนนั้นได้รับความสำเร็จผลตามความมุ่งมั่นปรารถนาของทุกคน การที่ผมในรายการนี้ได้นำเอาสิ่งนี้มาพูดจริงๆแล้วความเป็นห่วงเป็นใยมากที่สุดก็อยู่ตรงที่ในเรื่องของอากีดะห์เรื่องของความเชื่อเรื่องของอีหม่านอันเป็นอุดมการณ์เป็นหลักยึดมั่นที่สำคัญที่สุดที่มุสลิมพึงจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดว่าตนเองได้บริหารความเข้าใจในส่วนตรงนี้ถูกต้องแค่ไหนเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราในด้านอากีดะห์บอกเราไว้แต่เพียงว่าเรามีโอกาสในการที่จะเลือกปฏิบัติอย่างไรก็ได้ หลังจากมีโอกาสในตัวเลือกหรือช้อยตรงนี้แล้วเราก็จะต้องทำในสิ่งที่เราเลือกแล้วให้เต็มความสามารถ เวลานี้เราทุกคนเลือกที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ประสงค์ได้เลือกในงานชิ้นนี้ก็คือการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ และในขณะเดียวกันทุกฝ่ายทุกคนก็ได้ร่วมกันพิจารณาร่วมกันเลือกในจุดตรงนี้แล้วก็ได้ใช้ความพยายามเพื่อที่จะทำทุกขั้นตอนให้ถูกต้องตามระบบระเบียบของทุกฝ่ายทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มันก็แปลได้ความว่างานในหน้าที่ของเรานี้สำเร็จแล้ว เรามีหน้าที่แต่เพียงเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็พยายามในสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นเอง มุสลิมทุกคนเป็นบุคคลที่พึงได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จอยู่โดยตลอด สำเร็จงานในหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่สำเร็จงานในหน้าที่ของคนอื่น ระหว่างเรากับพระเป็นเจ้าเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการเลือกและเราก็มีหน้าที่ในการใช้ความพยายามในสิ่งที่เราเลือก ส่วนผลสำเร็จมันจะเกิดขึ้นมาหรือไม่นั้นมันไม่ใช่งานซึ่งอยู่ใน control ของเรามันไม่ใช่งานที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรามันเป็นงานของพระเป็นเจ้า แต่หลายคนตรงนี้ที่ปริวิตกอยู่ก็กลัวจะมีความเข้าใจว่าทำไมเราจึงทำไม่เสร็จ ทั้งๆที่ความรับผิดชอบของเราเราทำเสร็จแล้วดังได้กล่าวแล้วในตอนต้น ถ้าหากตรงนั้นมันเป็นความสามารถอยู่ใน control และความรับผิดชอบของเราจริงๆแล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะทำให้มันไม่สำเร็จ เพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นมันหมายถึงความอิ่มเอิบ ความปลื้มปิติของทุกฝ่ายทุกคน ความปรารถนาในตรงนี้ตัวนี้ทุกคนก็มีกันอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายที่เคารพทุกท่านครับจึงขอได้โปรดทำความเข้าใจในเรื่องของอีหม่านตรงนี้ให้ถูกต้อง ว่าเมื่อถึงเวลา ที่เราได้ทำทุกอย่างในส่วนแห่งความรับผิดชอบของเราอย่างดีอย่างสมบูรณ์สูงสุดแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องกล่าวคำว่าตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์มอบวางภารกิจนี้ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไรนะครับความสำเร็จเป็นของเราแล้ว สำเร็จในแง่ที่งานในส่วนซึ่งอยู่ใน control ของเรานี้เราได้บริหารและเราได้จัดการอย่างสมบูรณ์แล้ว ส่วนผลลัพธ์มันจะออกมาอย่างไรนั้นความสำเร็จตัวนี้ก็ใช่ว่าถ้าหากว่าผลลัพธ์นั้นมันเกิดขึ้นมาไม่ตรงต้อง ไปคนละมุมไปคนละทางไปคนละทิศทางกับความสำเร็จในส่วนที่เรา control อยู่ในส่วนที่เราสามารถกำหนดลงได้นี้ไม่ได้แปลว่านั่นคือความไม่สำเร็จแต่นั่นคือความสำเร็จ เราอยู่ในโลกดุนยาในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องการที่จะให้พระเป็นเจ้ารักเรา เส้นทางแห่งการที่พระเป็นเจ้าจะรักเราจริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปทำฮัจญี เราต้องละหมาดเราต้องบวชขอเพียงให้เราได้ใช้ความพยายามในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เต็มความสามารถ เลือกแล้วตรงนี้แล้วก็ใช้ความพยายามให้เต็มความสามารถคนละหมาดตั้งเยอะแยะอัลลอฮ์ไม่ได้ให้เอาเข้าสวรรค์ นะครับคนทำเลวก็แยะบางครั้งบางคนอัลลอฮ์ให้เข้าสวรรค์ดังนั้นตรงนั้นไม่ได้อยู่ตรงที่เราต้องทำดีแต่อยู่ตรงที่จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์ท่านรักเรา ส่วนหนึ่งที่ และดูเหมือนจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับทุกสัดส่วนเลยก็คือการบริหารชีวิตของเราให้เกิดความถูกต้องดังได้ลำดับมาแล้วตั้งแต่ตอนต้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอย่างไรก็ตาม ที่พูดมาจนกระทั่งถึงตรงนี้ไม่ได้แปลว่าผู้ที่ยังไม่ได้เดินทางไปนั้น จะไม่ได้ไปหรือแน่นอนแล้วไม่ได้ไปไม่ใช่หมายความอย่างนั้น ได้กล่าวแล้วในตอนต้นว่าสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือเป็นห่วงในเรื่องของอะกีดะห์ เป็นห่วงในเรื่องของหลักศรัทธาที่เรามีกันอยู่ในเวลานี้ เพราะถ้าหากว่า เราเกิดไม่เข้าใจตรงนี้ผลพวงที่จะเกิดมาในทางลบนั้นมากมายเหลือเกินบางทีเราอาจจะโยนความรับผิดชอบบอกเป็นเพราะท่านที่เดินทางไม่ได้เป็นเพราะคนนี้ที่เดินทางไม่ได้ นอกเหนือไปจากมันจะเป็นการแสดงออกในรูปของการไม่เรดอในกอดอกอดัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้แล้ว นอกเหนือไปจากจะเป็นการแสดงออกถึงความไม่ถูกต้องในด้านของความเข้าใจที่พึงมีต่อหลักอะกีดะห์หรือหลักอุซูลุดดีนตรงนี้แล้วยังเกิดเป็นบาปเป็นโทษในแง่ที่เราไปโยนความผิดไปให้คนโน้นคนนี้อีกด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นน่ะอะไรก็ตามถ้าหากอัลลอฮ์ต้องการให้เกิดมันก็ต้องเกิดอยู่วันยังค่ำและอะไรที่อัลลอฮ์ต้องการยับยั้งไม่ให้มันเกิดมันก็ต้องไม่เกิด ไม่มีผลดีเลยถ้าหากว่าทุกฝ่ายทุกคนได้ใช้ความพยายามเต็มความสามารถแล้วที่เราจะโยนกันไปโยนกันมาแต่ที่ถูกที่ควรแล้วเราควรที่จะได้ มาพูดมาคุยกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยกันหาทาง แก้ไขแล้วก็พยายามเพื่อที่จะว่า เมื่อมีโอกาสในลักษณะอย่างนี้ต่อไปจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดมีวิธีแก้ไขอย่างไรหรือไม่ อย่างไรก็ตามท่านทั้งหลายที่เคารพครับโดยเนื้อแท้และก็โดยความเป็นจริงนั้นผู้ที่มีเจตนาแน่วแน่ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แม้ว่า สมมุติเกิดจะไม่ได้เดินทางก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้รับผลานิสงส์ของการประกอบพิธีฮัจญ์เจตนาดีความตั้งใจดีตรงนี้ต่างหาก และก็ถ้าหากจะพูดกันในเชิงที่จะ กระจายความเข้าใจให้ค่อนข้างจะลึกซึ้งเราจะพบว่าบางครั้งบางคนที่ไม่ได้เดินทางไปอาจจะได้รับผลานิสงส์ในส่วนของการประกอบพิธีฮัจญ์ในส่วนของฮัจญ์นี่ดีกว่าผู้ที่เดินทางไปด้วยซ้ำไปอย่างไรก็ตามขอเพียงให้เราได้ตั้งเจตนาให้เกิดความถูกต้องว่าในขณะที่เราเป็นมุสลิม อยู่ภายใต้กฎกติกาแห่งศาสนาโดยมีอัลลอฮ์เป็นโปรแกรมเมอร์เป็นผู้กำหนดบทบาทเป็นผู้กำหนด โปรแกรมกฎกติกาถ้าหากว่าเราจะได้ดำเนินชีวิตของเราเข้าสู่กฎกติกาตัวนั้นด้วยริดอด้วยความยินดีแล้วนั่นคือการที่เรานำตัวเราเข้าไปสู่อ้อมกอดแห่งความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน เราอย่าได้ไปปริวิตกกับความรับผิดชอบของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าท่านทรงรู้ดีว่าอะไรควรจะเป็นอย่างไร และเมื่อมันเป็นขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราควรสัมผัสก็คือมันคือบะละมันคือการทดสอบ จัดการครับบริหารครับกับบะละและกับการทดสอบของอัลลอฮ์ให้เป็นผลดีให้เป็นผลบวกแก่เรามิฉะนั้นแล้วอีหม่านและศรัทธาของเราจะล่มสลายสูญเสียแน่นอนเลยทีเดียว พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าพูดในฐานะของคนจัดบริการพูดในฐานะของคนที่พยายามจะปฏิเสธความรับผิดชอบเปล่าไม่ว่าเราจะไปดูไปถามใครผู้รู้ทางศาสนาตรงไหนก็จะต้องยืนอยู่ตรงจุดนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นสิ่งปลีกย่อยมากมายเหลือเกินไม่ว่า จะเป็นใครก็ตามในสัดส่วนของขบวนการที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีฮัจญ์นี้ทุกคนพึงจะต้องดูจิตใจของตัวเองว่าเรากำลังมีจิตใจอยู่กับงานนี้เพื่ออะไรตรงไหนจิตใจของเรามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจฮักกอนเต็มร้อยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ดูกันตรงนั้นแล้วก็ใช้ความพยายามให้เต็มความสามารถเพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายตรงนั้น ถ้าหากว่ามันเกิดไม่พบกับความสำเร็จจริงๆแล้วมันก็คือความสำเร็จของตัวเราที่เราได้ใช้การเลือกและก็ความพยายามในจุดตรงนั้นแล้วอย่างเต็มที่ อัลฮัจญุอัชรุมมาลูมาตุน ฮัจญีนั้นอยู่ในเดือนที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ นั่นก็คือตั้งแต่ช่วงของเดือนชาวาลซุลกออิดะห์และซุลฮิจญะห์ถึงวันที่9เวลาในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์ก็เหมือนกับเวลาละหมาดบ่ายเวลาละหมาดซุโบฮ์ ก็ขอเรียนว่าเวลาในช่วงที่เราสามารถจะเนียด นำตัวเองเข้าสู่พิธีกรรมการประกอบพิธีฮัจญ์ได้นั้นมีอยู่ประมาณ70วันนั่นก็คือหลังจากรอมฎอนผ่านไปแล้วตั้งแต่วันที่1ของเดือนชาวาลหรือก็คือวันอีดุลฟิตรีนั่นเองช่วงนั้นเขาเรียกกันว่ามีกอดมากานีย่อมที่จะเนียดทำฮัจญ์ได้แล้ว อัลกุรอานจึงบอกว่าอัลฮัจญุอัชฮุรุมมะลูมาตุนฮัจญีนั้นอยู่ในช่วงของเดือนที่เรารู้จักกันดี แต่สิ่งที่ อัลกุรอานได้กล่าวในเชิงปริวิตกหรือปรามเอาไว้ก็คือฟามันฟารดอฟีฮินนัลฮัจญะฟะลารอฟะซะวะลาฟุซูกะวะลาจิดาละฟิลฮัจญ์ ใครก็ตามถึงเวลาที่เขาจะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ฮัจญีเป็นความจำเป็นของเขาแล้ว อัลลอฮ์ได้บอกคำสั่งในเชิงให้เราได้ระมัดระวัง3ประการเอาไว้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้สูญเสียฮัจญี สิ่งที่จะทำให้ฮัจญีบกพร่องมีหลายประการแต่ได้กล่าวไว้เพียง3ประการนั่นก็คือ ฟาลารอฟะซะ อย่าพูดจาอย่าทำทีทำท่าในเชิงเกี่ยวพาราสี กับคนซึ่งไม่ใช่ลูกของเราไม่ใช่เมียของเราเพราะปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นครับไปอยู่กันที่โน่น ฟาลารอฟะซะวะลาฟุซุก ก็จะต้องไม่มีฟาซิกใดๆไม่ทำชั่วใดๆนอกเหนือไปจากการเกี่ยวพาราสีวะลาจิดัลจะต้องไม่ทะเลาะกัน เราไปอยู่ก็ตรงนั้นรวมกันในห้องเดียวกัน20คนต่อห้องน้ำ1ห้องอะไรต่างๆในทำนองนี้อัลกุรอานจึงปรามเอาไว้ว่าอย่าทำ3ประการนี้ ฟะมันฟารดฟีฮินนัลฮัจญะฟะลารอฟะซะวะลาฟุซูกะวะลาจิดาละฟิลฮัจญ์ วะมาตัฟอะลูมินคอยรินยะลัมฮุลลอฮ์วะตะซาวะดูในโองการตรงนี้บอกว่าท่านทั้งหลาย จงตระเตรียมเสบียง ฟะอินนะคอยรซาดิตตักวาเสบียงที่ดีที่สุดที่ท่านพึงจะต้องตระเตรียมก็คือตักวา ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนให้ตักวาเป็นพาหนะของเรา ให้ตักวาเป็นเสบียงของเรา ฟะอินนะคอยรซาดิตตักวาแล้วอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวในช่วงท้ายเป็นการปิดฉากการพูดคุยตรงนี้ว่าวัตตะกูนียาอูลิลอัลบับ จงกลัวฉันเถิด โอ้บรรดาผู้ที่มีปัญญาแล้วทั้งหลาย ท่านทั้งหลายครับกลัวอัลลอฮ์ ก็คือจะต้องไม่ละเมิดอธิปไตยของอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์ก็คือไม่ทรยศต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์ก็คือต้องทำทุกอย่างให้อัลลอฮ์ท่านรักเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงเป็นการบ้านอีกแล้วล่ะครับที่เราจะต้องไปคิด ว่าทำยังไงจึงจะถือว่าไม่เป็นการละเมิดอธิปไตยของอัลลอฮ์ทำอย่างไรจึงจะถือว่าได้ปฏิบัติตัวในสิ่งที่อัลลอฮ์รัก อย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมขอเรียนกับท่านว่ามีความปริวิตกกลัวอีหม่านและศรัทธาของเราจะเกิดความเสื่อมคลายหรือสูญเสียจึงขอใช้เวลาสำหรับวันนี้เพื่อพูดคุยดังได้คุยได้พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วครับขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากองค์พระเป็นเจ้าจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์